สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์มิตซูบิชิ Channel นะครับ จะพามา ใช้งานกับตัว Android Auto ของ มิตซูบิชิ ไทรทัน ตัวใหม่นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ การใช้งานก็จะมีโทรศัพท์ที่รองรับตัว Android Auto นะครับ แล้วก็สายที่รองรับเหมือนกันทั้งสองอย่างที่รองรับ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่รองรับ Android Auto ใช้งานสะดวกตรงที่ว่า อันนี้สายมันจะเสียบปุ๊บเข้าไปมันจะเป็นยังไงปุ๊บมันจะขึ้น Navigator มา หรือว่า จี พี เอส มาให้ เราสามารถดู จี พี เอส ผ่านที่หน้าจอได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือเลยนะครับ ส่วน Android Auto มันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ก็ตัวเนี้ยอย่างที่สงสัยกันคือนี่ฮะมันเป็นรูปพวงมาลัยอยู่หลายท่านที่ยังไม่ทราบว่าปุ่มนี้ที่ใช้ไททันอยู่ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรคือ กดสั่งการ Siri ของโทรศัพท์โดยที่เชื่อมต่อผ่านสายแล้ว Siri เปิด Google Map
ในเว็บไซต์ แฟกต์ ดอท วอทแอป ดอท คอม พวกเขาระบุว่า การเปิดใช้งานซิริ
นี่ฮะ
ไปที่การตั้งค่าไอโฟนมากกว่าซิริและการค้นหามากกว่าเปิดใช้ฟัง หวัดดี ซิริ หรือกด
นี่ฮะประมาณนี้คือเรากดปุ๊บเนี่ยเราต่อต่อโทรศัพท์อยู่เราสามารถกดสั่งการเหมือนเรากด Siri ผ่านมือถือได้นะครับคร่าวๆก็หน้าจอแบบสัมผัสตัวใหม่จะมีแบบนี้คือ Android Auto เวลาต่อสายนะครับ จะเป็นแบบนี้กดเข้าไป เราก็เลือกฟังก์ชันต่างๆ Spotify Google Map Mitsu เจ บี แอล ก็คือเครื่องเสียงวิทยุแหละครับ ก็โทรมือถือหรือว่า นี่เลยพามาดูรายละเอียดต่างๆ อันนี้เป็นแอปข่าวของ Google แล้วก็ YouTube ส่วน YouTube เราก็เปิดผ่านมือถือนะครับ YouTube เปิดผ่านมือถือแล้วก็เสียงก็จะออกตรงนี้แหละ ของวิทยุ เสียงก็จะตัดไปเลย ง่ายไหมครับ กับ Android Auto มีแอปให้ใช้งานต่างๆ หลักๆก็จะเป็นตัวนำทางของ Google Map ส่วนมือถือก็เหมือนจะบลูทูธอะกดโทรแล้วก็ขึ้นชื่อขึ้นมา ส่วนแอปต่างๆก็ลองไปเล่นกันสำหรับท่านที่มีรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ขอจบคลิปประมาณเพียงแค่นี้ครับ ก็ท่านไหนที่อยากให้ผมพาไปสอนการใช้งานสเปคตัวไหนรุ่นไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ หรือฝากไลค์ฝากแชร์สำหรับท่านที่ต้องการให้ผมทำคลิปข้อมูลการใช้งานรถต่างๆ ที่เกี่ยวกับมิตซูบิชิให้นะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องของผมแบงค์มิตซูบิชิ Channel นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ